ไม่มีใครฟังกูเลย
ตัวเป็นอีกรอบใช่ไหม
ไม่เป็นโอเค
เป็นวอย
นโมอีกแล้วเหรอ
ผมเนี่ยแหละ
เปล่า
โอเคครับกราบ
โอ้ไม่นะ
แป๊บนะ
สวัสดีกาวตีนท่านผู้ชมทุกท่านนะ
แป๊บนะ
วันนี้ก็จะมาคิวนโมกันนะด้วยกิจการอยู่แค่นโมนะ
เดี๋ยวจบสติ
ในวันนี้ครับอยู่กับเกมอมอยนะ ก็เราจะมาทำการเล่นซ่อนแอบด้วยคำว่าวิ่งเร็วคูณสามนะ ก็ใครเจอก่อนภายในหนึ่งนาทีนะ แล้วก็ชนะนะมีแค่สี่คนครับ มีนายขำนะ แล้วก็นายนโม แล้วก็พี่หนึ่ง มวยตึกนะ
ครับผม ขออนุญาตนะครับผมลืมจับเวลาครับผม
ก็ เอ้า
ขอขออีกห้าวินะครับขอให้อีกห้าวินะครับสำหรับผู้แอบนะครับ
สิบวิสิบวิ
ก็ผมเป็นฆาตกรวิธีผม เอ่อวิธีคน
ลุยเลยครับผมคุณแคสครับมาได้เลยครับ
ครับผม คือคนห้าเนี่ยคือก็ต้องห้าคนซ่อนนะห้าห้าให้เจอนะ ต้องห้าให้เจอแล้วก็สามารถคิวได้นะห้ามคิวเกินหนึ่งตัวไม่งั้นเกม
ห้ามคิวเกินสองแล้วยังหาไม่ครบ
เดี๋ยว
เกินสองคนสิ
หนึ่งคนก็ได้มั้ง
คุณหนึ่งเฝ้าไว้นะ
เออได้
ลืมปิดไฟ
ถ้าปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะ
แห่พี่หนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวดิวิ่งไป
สวัสดีครับคุณขำ
โล่ไง
แกไม่ทันหรอกนะมึงรู้ว่าคุณหนึ่งเขาวิ่งเลยอะ
คุณสวัสดีครับครับ สวัสดีครับคุณคำคุณคำสวัสดีครับ โอ้ย
มึงไม่ทันกูหรอกเหลือกันสิบห้าวิมึงไม่ทันกูหรอก
นโมอยู่ไหนวะนโมจ๋า
สิบวิ
นโมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแคทไม่เห็นเราดีเราหนีทัน
เห็นแล้วเห็นแล้วไงแดงแป๊ดเลย
เราอยู่ในประตู ไม่เห็นดิ
เห็น
แอบคิดว่าอะไรเปิดประตูวะ
เห็น
ไอ้เหี้ยไม่บอกกูเลยคุณหนึ่งแม่งเงี้ย
วิ่งไม่ทัน
พี่
วิ่งไม่ทันไงโอ้
พี่หนึ่งแม่งแห
ใจเต็มๆเลยใครหลบตัว
โอเค
เอาวาตาเมะวาตาเมะมาวาตาเมะ
วาตาเมเดกะไซ
อ้าวแค่ไม่เปลี่ยนเป็นสีของตัวตัวละครที่คุณชอบอะครับ
เอาขวาที่สี่แล้ววะ
เอาเอาควาสีชมพูสิ
มึงอยาก
อควาอควาสีฟ้าฟ้าเข้ม
เอาควาสีฟ้าไม่ก็ชมพูอะ
และอ่อนเนี่ย
รู้สึกเป็นสีม่วงมันยานอะไรก้างไม่รู้ เอาเบะ
ก็เหมือน
หวานเดี๋ยวซะเหลือเกิน
จะบอกว่าคิดเสียว่าเราพูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวไปอีกรอบใช่ไหม
อ่าบริสุทธิ์ครับ
อ๋อไม่ใช่แล้วโม
โอเคไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
เอ๊ะเป็นคน
โอเคครับก็คนบริสุทธิ์นะก็ต้องหาที่ซ่อนนะแล้วก็หาหนีหนีให้หนีให้ได้นะวิธีง่ายๆครับหนีให้ได้ครับภายในหนึ่งนาที
สามสิบวินะครับ
แล้วก็ต้องซ่อนด้วยครับ หนี
ทุกคนครับ
ครับ
เหลืออีกสิบห้าวินะครับสำหรับการแอบนะครับพร้อมกันแล้วก็บอกด้วยนะครับ
ครับ
โอ้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแผนนี้ต้องได้ผลท่านหนึ่งแผนนี้ได้ผล
ถ้าไอ้นโมกับไอ้หนึ่งอยู่ที่เดิมกันนะผมว่ารู้แน่ๆเลยทีเดียว
เชี่ยอะไรกันวะ กูว่านะห้องนั้นใช่ไหม
ได้ผลแน่แน่หนึ่งแน่เนอะต้องได้ผล
หมดเวลาแอบแล้วนะเริ่มแล้วนะ
อ่าใช่
เอา
ตัวเจอวิ่งเลย วิ่งเลย
เก็บของนะโม
เก็บของนะโม
เตรียมพร้อมเลยเตรียมพร้อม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 
เก็บของให้พร้อมนะ
เจอแล้ว
เดี๋ยวไปเกียว
วิ่งเจอสองคนแล้วเจอสองคนแล้วไม่ฆ่าเราไม่ฆ่า
วิ่งกูวิ่งรอเลย <laughs> รู้แล้วอยู่ตรงไหนกันต้องหนีหนี หนี ไม่ได้ หนี ไป
เตียกเจ้าของช่องเตียกแน่นอน
หมดไป
ให้มึงรีบหนีไป
หมดเวลาไปสามสิบวินะเราเจอไปสอง
พี่หนึ่งพี่หนึ่งตกใจเลย โอ้โห
ไอ้เหี้ยหนึ่ง
กูรู้แล้วใคร
วะไอ้แคทอยู่ไหนวะ
วิ่งทั้งแบบ
กูรู้แล้วไอ้แคทอยู่ไหนไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อนั่นไง
อ่าสวัสดีคนหนึ่ง เห็นแคทบ้างไหม
ไม่ต้อง
ไม่เห็น
อ่าแคทชนะว่ะ
ไม่ต้อง
กูหาไม่เจอ
ไหนวะไอ้แคทไปแอบตรงไหนวะ
อ่ะขำอยู่ด้านซ้ายมือ
กูรู้แล้ว
อยู่แมปซ้ายอยู่แมปซ้าย มันจะเป็น
หมดเวลาแล้วอ่ะหนึ่ง
ให้เดินมาเจอแล้วกันนะ
อยู่นิ่งๆนะแคทอยู่นิ่งๆนะแคท
อ่า เอออยู่ที่เนี่ยแหละวนเนี่ยอ่ะ
นั่นไงแจกเลย มาอยู่แล้วโว้ยจะตามมาแล้วโว้ย
แล้วคืนนี้ขำจะฆ่าคนนะฮะ
พี่นโม ห้องนั้นมันห้องโปร่งห้องนั้นมันห้องโปร่ง
ว้าว
โอ้โห
พี่มึงไปแอบในห้องโปร่งแล้วมันก็ตายดิครับ
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งครับ ไอตอนแรกก็นึกว่าขำนะแม่งสีชมพูเลย สีชมพูมาแต่ไกลเลย
ไอ้เหี้ยหนีกูหนึ่ง
มา
วิ่งอ่ะ
นะ บอกแล้วแผนไม่ฆ่านี่สนุกจริง
แผนนี้ค่ะคือแค่ในสี่คนไม่ก็หาตายแล้วนะ
ขับ
ไม่ได้เป็น
ขับไม่ฆ่าแต่คน อื่นมันฆ่าดิ
Yeah, boy, this cat ready.
อ่ะน้ำมวยเยอะไปโหวตกัน
ใคร
ขับไม่ฆ่าแต่คนอื่นมันฆ่าไง
ไปโหวตไปโหวตไปโหวตกันไหมไปโหวตกันไปโหวตไปโหวต <laughs> ดูน้ำโมดูน้ำโม
แค่
ดูน้ำโมดิ
ไม่ทันนะโมไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะทุกคนกดโหวตแล้วกดโหวต
แตกเลย เฮ้ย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 
เฮ้ย
โหวตแล้วตอนนี้ไม่รู้แล้วอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ถ้าคุณพวกคุณเบื่อนะฮะถ้าถ้าคุณเบื่อว่าเอ้ยใครเป็นซ้ำบ่อยแนะนำมาโหวตคนนั้นนะ <laughs> วิธีง่ายๆไม่ยากเย็น
ไม่ใช่ครับผมพวกนี้คือวิธีการของพวกเราแล้วพวกเราพวกเราก็แบบไม่รู้ว่าใครจะเป็นไง
ใช่ มีการบทตัวเองนะฮะแล้วก็ และครั้นี้คุณนโมจะฝากตอนตายนะจะฝากคำว่าคำเดียวครับ
ก็
ฝากกดไลค์ช่องผมด้วย
น้ำโมเขาก็บอกด้วยอย่าลืมกดไลค์นะครับผม
เอ๊ะ
นี่
เป็นอะไรเนี่ยนะโม
ไม่รู้ดิ
เอาก็เสียงตอนตายไง
สไตล์แจ็คกี้อะ
มันน่าจะไม่เหลือซากให้พูดเสียงแล้ว
เอ๊ะอะไรกูเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่ะสักตาย
ลงอาบน้ำร้อนขนาดนั้นอ่ะไม่น่าจะเหลือซากให้พูดนะ
อยากเป็นอยากเป็นจริงๆอยากเป็นจริงๆอยากเป็นอยากเป็นโอ้ยอยากเป็น อยากเป็น อยากเป็น
ให้คุณหนึ่งได้เป็นหน่อยดีไหมคุณหนึ่งยังไม่ได้เป็นเลยตอนนี้
ไม่ไม่ไม่อยากเป็นเว้ย
พี่หนึ่ง
ไม่อยากเป็น
อย่าเลย
อย่าพูดอย่าพูด
เป็นเว้ย
โอเค ไอ้แคทเป็นละ
จับเวลาแล้วครับผมไปแล้วครับ
impostor impostor
นี่ก็เล่นโดอยู่
อีกขึ้นนี่ไดโจแม่งวิ่งหนีแล้วนะ
เราว่าเราควรปรับความสว่างว่ะ
ตาสว่างปิดไฟแล้วกันนะเพื่อความสมืดมิด
ปิด โอ้ใจเนี่ย
โอเคพร้อมยัง
คือพอมึงพูดอย่างเงี้ยกูก็มึงอัดอัดไฟอย่างเงี้ยแล้วหนึ่งมันเหลือเก้าวิ
พร้อม เอาละ
เอาเลยก็ได้
อ้าวสัง ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราจะเอาหัวนโมมาโขกกับแตงโมนะฮะ
โอ้กอด
ไฟดับอ้าวสวัสดีครับคุณชมพูครับสวัสดีพี่หนึ่ง พี่หนึ่งครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องฆ่ากูก็ได้
ไม่ฆ่าครับผมเกรงใจครับพี่ผมปล่อยพี่หายสักโลกนี้สักครั้งมั้งผมเหนื่อยอ้าวสวัสดีครับ คุณนโม
โมอยู่ไหนอะ
นโมตายแล้วตายตรงหน้าทอม
โมอยู่ไหนวะ
ไม่รู้สิ
หน้าคอม
กำลังเช็คริ้วเดี๋ยววะเดี๋ยววะเดี๋ยววะ
หมดไปแล้วนะครับผมสามสิบวินาทีนะครับผมคุณแคทครับคุณ
เฮ้ย
ไหนขับอยู่ไหนวะ
ต้องรีบจัดการหาผมไม่ได้เจอแล้วนะครับ
มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวแคปไปเร็วจังเมื่อกี้น้ำโมอยู่มันอยู่หน้าคอมใช่ไหม
ขับอยู่ไหนวะ อ้าว
อ๋อนอนตายไปแล้วพี่
น้ำโมเงียบไปน้ำโมเงียบไป เงียบไป
อยู่ไหนวะ
เหลือสิบห้าวิพวกเราจะชนะแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่ไหนกันน่ะ
โอ้ยไม่ถนัด
สิบวิ
เฮ้ยไม่ทันแน่ๆเพราะว่าประตูมันจะปิดแล้ว
ไม่ทัน
สองหนึ่งหมดเวลาครับผม
เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ
คนชนะครับผม
อยู่ไงอะ
ในยาน
จุดเกิด
ในยาเหรอฮะ ในยาเหรอ
ใช่จุดเกิด
เฮ้ยอะไรวะ
ในยาเหรอ
ไม่ทัน
ในยาเหรอ
ไม่ทันสู้ความเร็วอ่ะ
ลืมไปมันต้องพี่ก็เลยบอกนี่นะเดี๋ยวปรับความมืดหน่อยครับหน่อยถ้าเราปรับให้มืดเนี่ยผีจะเห็นมืดไหม
ในยานเหรอ ไม่คานโมนโมยังเออเลย ยังอยู่
นั่นเองนะคือแบบไม่ใช่เว้ยคือแคท
คือแบบกำลังส่องเลยเดี๋ยววะเดี๋ยววะจอยแค่ทัก
นี่แคทแคทแคทเดี๋ยวตรงนี้ตัดออกนะคือถ้าครั้งหน้าเราปล่อยนโมรอดเว้ยแล้วก็มากดบ่นนโม
อืม เฮ้ยเหนื่อย
เอามาอ่าได้ยินเสียงแล้วนะ โอเค
เฮ้ยใครบอกซื้อมั่ง
สวัสดีใครเป็นใครเป็น
ไม่ได้เป็น
ไม่เป็นจ้า
อ้าว หาย
พี่หนึ่งเหรอ
ไม่ก็เอาต้องตัด
ตอนนี้ปรับความสว่างใหม่นะ อันนี้ลืมจับเวลา
พี่หนึ่งครับขอโชคดีนะครับผู้ขับสวยงาม
แคท
ว่าไง
มึงจะเล่นมุกนี้กัน
ว่าไงต่อ
เพราะเราจะเล่นมุกนี้กันจริงเหรอ
จะเอาปะล่ะ
ได้นะอ่ามึงมึงทางนั้นนะทางนี้นะ
เร็ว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 เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ไอ้นโมออกไป
ไปแล้ว
เอายัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นโมเอ้ยคำลาก่อนไม่เอาละ <laughs> ขอผ่าน ผมเชื่อว่า
นโมนโม
ถึงถึง
เอ้ยเจอแล้วของคน เจอแล้ว
ว้า อย่าอย่ามาตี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 อย่า
เรียบร้อย
อย่ามาฆ่าผมผมไปอยู่ห้องผมไปอยู่ห้องเครื่อง
มาตีอย่ามาตีอย่ามาตีอย่ามาตีกูตายอย่ามาตีกูตายอย่ามาตีอย่ามาตีอย่ามาตี
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่า
แคทอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ดีใจ
โผล่กล้องมาหน่อยดิ
ขำ
<laughs> โอเคเข้าใจละ โอเคเลยสามสิบวิ นโมพวกเราไปไปห้องเครื่องดีกว่าห้องเริ่มต้นน่ะ
อืม
ถึงถึง
ผู้นำตรงนั้นกล้องวงจรปิดนี้เราดูไม่เป็นจริงๆเว้ยของของแบบเนี้ยคุณหนึ่งผม
เจอแล้วเจอแล้วไม่ฆ่าไม่ฆ่า
แต่จะแต่จะโหวตให้ผมบอกใช่ไหม
เฮ้ยอะไรม่วงๆเดี๋ยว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 ม่วง
<laughs> น่าจะใช่
อะไรพี่
อ้าวเรียบร้อยเจอเจอแล้ว
โอ้
เจอนะอุ้ยพอดีเลยคุณหนึ่ง
ย
แยกเลยแยกอ่ะอ่ะ
อ้าว อะไร
จะได้เหรอ
ไม่ใช่เพราะว่า ตามแผนตามแผนที่เราประชุมกันไว้นะครับโหวตใครนะครับ อ้าวเจ้าของช่องครับ
ว่าแปลกๆวะ อ่ารักชาติ
ไม่ไง
รักชาติตัวเองครับผม
นาที มาตากา
รักชาติตัวเอง
มาตากา ไอ้โม
นะครับผมนี่สัญลักษณ์บอกว่าอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับห้ามลืม subscribe ด้วยนะครับครับ
อย่าเลย
ฆ่าอ้าวคุณหนึ่งคุณหนึ่งมาฆ่าผมเลย
พี่หนึ่งครับ
มาแล้วติดกับ
ครูดาว
คูดาว
ครูดาวสิบวิไม่ใช่เหรอ
เอาแคสจะมาเป็นจะเป็นเขียสังเวยเหรอ่ะ
นี่ อ้าวอ้าวผมเห็นคุณหนึ่งอยู่ข้างนอก บัก
ไอ้เคียโดนโดนแดก
โดนแดดโดนแดด
แคสไม่วิ่งอ่ะไอ้ขำมันก็หาย
ไม่คือผมอะเห็นคุณหนึ่งอยู่ข้างนอกก็เลยอ่ะวิ่งไปให้คุณหนึ่งฆ่า
ไม่อยู่ข้างใน
เอาเหรอ
ผมเห็นอยู่ข้างนอก
เห็นเหมือนกันเดี๋ยวดูคลิปผมได้พี่
ฮะคุณอยู่ข้างในนะอยู่ในห้องเมื่อกี้เนี่ย
อ่าใครเป็นใครเป็น
ตัวเอง
เช็คดู
โอเคไม่ต้องโหวตไม่ต้องโหวตตอนนี้ให้นโมเป็น
เอานะโม ผมมั่นใจ พี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่ง
ไม่มีหวะ
ตืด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 
คือ แล้วนึงอย่าตัดไฟนะโม บอกแล้วไม่ได้ตัดไฟ
เอาละไปเดี๋ยวไปปั่นให้ปั่นหนึ่ง
ไปปั้นเลยนะ
ตัดไปปั่นคืนอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยปั่นขึ้นอยู่
มึงไปปั่นเดี๋ยวเวลาซ่อมปั่นเอาเองไป
อย่าทำไมวะ
อะ
ช่วย
กูบอกอยู่อย่าตัดไฟอย่าตัดไฟโถ
ทำได้ โอเคปิดห้องออกซิเจนพอไอห้องนั้นไม่ต้องไอห้องนั้นไม่ต้อง ไอห้องนั้นมันยังไงเดี๋ยว
ไอ้ปิดประตู
อืม
ไอ้แคท
ไม่ได้เป็น
แล้วโมเปิดไฟแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว ไปแล้ว
อ่ะ
เริ่มเลยนะ
เริ่มแล้ว
ไอ้นโมชอบปิดประตูเป็นหายเนี่ย อนาคตมันเนี่ย
คือเขาไม่เล่นประตูกันเลยนะ
เปล่าปิดห้องห้องหนึ่ง อ่ะ อืม อืมสวัสดี สวัสดีทุกคน
ไว้
โอ้โห
คือบอกเลยนะลอง ลองฆ่าใครสักคนหนึ่งแล้วให้คนนั้นมาหาเราดี จุดแอบก็ไม่เนียนอะ
ไม่เนียน
โคตรไม่เนียนแต่เนียน
เอ่อ
ไม่อ่าหมดเวลาสามสิบวิ
ไหนวะนะโม นะโมอยู่ไหนจ๊ะ
กลับ กลับทีนแป๊บ เงียบ
ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย คนนี้เงียบคนนี้เงียบจริงๆว่ะ เนียน คนนี้เนียนเว้ย
ไม่กูกั้นกูกั้นข่าวอยู่ไอ้เหี้ย
เนียนเว้ย
ไหนวะ ไหนวะ
เนียนเว้ย
ไหนวะ ไหนวะ
นะโมนะโม หมดเวลาแล้ว
กูรู้แล้วอยู่ไหน
ไม่คือ
แกเห็นแล้วใช่ไหม
กูหา
เชนนะโมลงมานะโมนะโมนะโม
ไอ้
นี่นี่นะโมนะโมนี่นะโม
ดีละ
ห้องเนี้ย
นี่นะโม
ไหนวะ
เนี่ย
ดีดีละ
เขาจับเด็ก เฮ้ย จับเด็กเลย
อ่า ถึงคนนี้มันจะเป็นฆาตกรนะแล้วก็จะโหวตมันอยู่ดี
โอ้ย
ไป
Let's go.
อยู่ตรงไหนไม่อยู่แม่งอยู่ตรงที่คิดไม่ได้
อยู่ตรงไหนมาเนี่ยครับ
ไอ้เหี้ยจิตที่กูแอบมันก็โดน
โหดเอ้ยจริงๆได้ได้
ไม่ไม่คือกูเห็นขานโมเดินลงมาแล้วมันก็กลับขึ้นไปเลย กูโคตรฮา
นี่โมต้องกดไลค์ครับกดไลค์ชมนะครับผม
คือคือง่ายๆคือฉันคือคือฉันลงหลุมแล้วขึ้นมาใช่ป่ะก็ไม่ไอเนี่ยก็คิดว่าจะไปกดปุ่มละ
อ้าวนโมโกงนี่หว่าฮะไม่ลงหลุม
ลงหลุมแบบเออขึ้นมาไม่ได้สนใจอะไร ก็เลยแบบกดดีจะไปกดปุ่มสักหน่อยลองหาแต่พักอ้าวขำบอก
งั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะเล่นนานเกินก็พื้นที่จะเต็มที่จะตัดต่อเยอะเฮ้ยพอแล้วไม่เอ
อ้าวไม่ทันแล้วอีกรอบหนึ่งก่อน
ไม่ทันแล้วล่ะ
า
ตัวตาตูเป็น
คือแบบเอากูพูดตอนนี้กี่คนไปแล้ว
ไม่ใช่ตูโว้ย
ไม่ใช่ตู
มาปิด
ไอ้ขำไอ้ขำเป็น
ไปแล้วจ้า
ใช่ใช่เราเป็นเราเป็น
อ่ะคลิป
ไปละหนีกันเลยตาโยซาเก
ตานี้พอเลยเด้อ
หนีนะทุกคน หนีไปสิ
บินไปเลยนะโม
มีใครจะใช้จุดแอบเราไหม
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
มี
ไม่มีอ่ะ
มีอ่ะอ่ะ
มีมีมีพี่หนึ่งอยู่
อย่าลืมนะโมนะโมใครเป็นคราวนี้
พี่หนึ่งอยู่ พี่หนึ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะขำ
ตรงไหนเหรอ
ตรงที่เคยอยู่
เหลือห้าวิแล้ว อ่ะเริ่มนะนะ
เริ่มแล้วจ้า
เอาเลย
หืม
แคทแคทแคทเปิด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  เอาแค่ทุเรศ
อะไร เราละ
วันนี้
ประตูประตูประตู
นโมนโมนะ
ว้าย
เราเป็นซีวละ
อ้าว อ้าวกูหลุด กูหลุด
รู้เจอเจอแต่กูหนีก่อน
เราโมโดนเจอแล้วเหรอ
โดนเจอแต่หนีก่อน อ่ะ
อ้าว
ไอ้ขำออกโอเค
กูหลุดไง เดี๋ยวเดี๋ยว
แอบเนียน ไม่งวิ่งทั้งแมปอ่ะ
ห้องเดิมใช่ไหมห้องอยู่ห้องเดิมกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวนั้นนึงเข้าไปปิดคลิปก่อนนั้นนึง
ได้ได้ เออ
โอเคก็น่าจะมีเท่านี้แหละใช่ไหมทุกคน
เมื่อกี้ก็อยู่กับที่เลยไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เดี๋ยวนโมนี่ช่องใคร <laughs> ดูให้ดีด้วย
ช่องแคสไง
แป๊บนึงแคสตั้งแต่เปิดคลิปแล้วใครเปิดคลิป
พูดแค่นั้นเฉยๆก็แคสนั่นแหละ
เปิดแล้ว เปิดแล้วไง เปิดแล้ว
โอเค
ก็ขอบคุณมากสำหรับที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ใครชอบคลิปอมรนะ ก็บอกได้ครับ เราจะได้ทำต่อไปครับ
คอมเมนต์มาเยอะๆเลยเผื่อพวกเราจะได้ทำทำอีกและมีคนเล่น
ถ้า
และอาจจะมากกว่านี้ด้วยถ้ามันมีถ้าทุกคน
เยอะๆใช
ถ้าเป็นไป
่
ถ้าทุกคนชอบเราจะอาจจะชวนคนมามากกว่านี้กลายเป็นซ่อนแอบสิบคนแล้วก็คนหาสองคนอะไรประมาณนี้เออน่าสนุก
ได้นะ
อู้
นะ
very good
เป็น เป็นไปได้ เป็นไปได้ท่านสีสูงมาก
คือไม่คือคราวนี้ไอ้ตรงทางดักเนี่ยมันก็จะโดนดักดักไม่ได้อีกเลยนะคือแม่งแม่งเป็นอ่านเป็นแซนด์วิชอะ
อู้เสร็จขั้นเทพอู้เสร็จดิ เย้
งั้นก็
บอยติดชัดไว้ดิ
งั้นก็ โอเค See you again next time. Goodbye ไว้เจอกันชาติหน้าเหมือนเดิมนะ ครับ
Next stage next day นะครับผม
บ๊ายบาย
บาย
ไว้เจอกันชาติหน้าเหมือนเดิม
ไปไปหัวห้องตอนนี้